ปลากระป๋องโบราณครับบังฮาซัน
หรอยอย่างแรง
นะครับผม นะ ทำแบบนี้สามารถกินได้ยกครัว กินได้หลายคนนะครับผม หรือว่าใครที่ไม่มีเวลาก็กินแบบเปล่าๆเลย มันอร่อยนะครับผม รอให้มันสุกสักนิดนะครับผม พี่ครับผม พบกับครัวหนุ่มใต้นะครับผม เป็นชาวเด็กพังงา ได้มาใส่ณประเทศสวีเดน วันนี้ครัวหนุ่มใต้มาทำเมนูหรอยๆ นะครับผม ครัวหนุ่มใต้ได้เอาผลิตภัณฑ์ของบังฮาซัน อาหารทะเลใต้แห่งจังหวัดสตูล เป็นปลากระป๋องโบราณนะครับผม ผมจะมาแปรเป็นเมนูสามเมนู แกงส้ม ผัดเปรี้ยวหวาน ยำสมุนไพรนะครับผม เป็นปลากระป๋องโบราณวันนี้หนักครึ่งกิโลนะครับผม รับชมพี่น้องครับ ว่าหรอยไม่หรอย รับชมพี่น้องเฮ้ย แกงส้มเราก็ใส่เครื่องแกงส้มเข้าไปนะครับผม เผ็ดมากใส่มาก อยากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ตามด้วยเคย หรือว่ากะปิของบังฮาซันเหมือนกันนะครับผม กะปิแท้อย่างดีพี่น้องเฮ้ย เคยปูนๆ ระหว่างเรารอแกงส้มเดือดนะครับผม เราก็ใส่น้ำมันตั้งกระทะ ใส่น้ำมันผัดเปรี้ยวหวานต่อ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราใส่กระเทียมเพื่อความหอม กระเทียมเหลืองแล้วเราควรใส่เนื้อปลาป๋องโบราณของบังฮาซัน แล้วเราก็ผัดลงไป ผักเริ่มหอมแล้วหน่อน้อย เราใส่แตงกวาแล้วก็หอมใหญ่ พอใส่ผักลงไปแล้วเราไม่ต้องใส่อะไรตามลงไปเลย นอกจากซอสของบังฮาซันที่มันมีอยู่ในกล่องแล้วนะครับผม ใส่ซอสไปเลย ซอสนี้มีรสชาติเค็มเปรี้ยวหวานสามรสนะครับผม ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มต่อไปแล้ว มันอร่อยอยู่ในนี้แล้ว พอแกงส้มน้ำเดือดพุงพังพุงพัง ใส่ผงชูรส อยากหรอยก็ใส่ ไม่อยากหรอยอย่าใส่ตาม ตามด้วยเกลือหน่อน้อย น้ำตาลสักนิด จิบเจมเคย ส่วนผัดเปรี้ยวหวานแค่เสร็จแล้วเราใส่พริกลงไปเลยครับผม หรือว่าบีปลี เพื่อความเผ็ดน้อยๆ พี่น้องเฮ้อ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเลย ส่วนแกงส้มเรารอก่อน แกงส้มน้ำเดือดพุงพังได้ที่แล้ว รสชาติหรอยอย่างแรงแล้วเราใส่หน่อไม้ เนื้อปลาเราจะใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าเนื้อปลาเดี๋ยวถ้าใส่ก่อนมันจะเละ ใส่หน่อไม้ เอาทีนี้ได้ที่แล้วเราก็ใส่เนื้อปลา เป็นเนื้อปลากระป๋องโบราณ นะ ทำแบบนี้สามารถกินได้ยกครัว กินได้หลายคนนะครับผม หรือว่าใครที่ไม่มีเวลาก็กินแบบเปล่าๆเลย มันอร่อยนะครับผม รอให้มันสุกสักนิดนะครับผม แล้วเราใส่น้ำมะนาวลงไปเลย ส้มนาวนะครับผม เพื่อความเปรี้ยวของแกงส้ม ทำง่ายๆครับผม รอประมาณสัก3 นาทีเราก็มาทำยำสูตรโบราณของเราต่อครับผมเอาทีนี้แกงส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องรสชาติได้เหล็กออกน้ำใส่เนื้อปลากระป๋องเร็วว่ะร้อยย่างแรกพี่น้อง เรามายำสมุนไพรต่อครับส่วนยำสมุนไพรที่ต้องมีตะไคร้นะผมเผื่อเป็นสมุนไพร มีพริก เพื่อความเผ็ดน้อยๆหรือว่าใครไม่ใช้สมุนไพรก็กินเปล่าๆแบบนี้เลยก็ร่อยแล้วแต่ว่าถ้าใส่มาแบบนี้มันจะมีอรรถรสในความกินในลิ้นความสัมผัสก็เราไม่มีสมุนไพรแล้วมีอะไรต่ออะไรมีใบมะกรูดนี่คือแบบเป็นสมุนไพรพี่น้องนี่คือสูตรของผมนะใครอยากทำตามก็ทำตามกันได้ อีกแบบนึงสามารถทำกันได้นะครับผมเคยมาเสนอให้กับพี่น้องเล่นะครับผมแล้วตามโดยซอสของบางอาจารย์ใส่เข้าไป ซอสมันมีรสเปรี้ยวหวานเค็มนะครับผมเราไม่ต้องใส่มะนาวแล้วหรือว่าใครอยากใส่ก็ได้ก็แล้วแต่คนชอบสำหรับผมมันโอเคแล้วเอาทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กินกันแล้วว่าร่อยไม่ร่อยพี่น้องเฮ้อ คนที่สนใจปลากระป๋องโบราณนะครับสามารถ CF ใต้คอมเมนต์ผมเลยครับปลากระป๋องโบราณหนักครึ่งกิโลนะครับผม ปกติขายอยู่กระปุกละ500 บาทนะครับผม ครึ่งกิโล500 บาทซองกรองนะครับผม 1,000 บาทแต่ บางหาซันนะครับมาแจ้งกับผมว่าให้กับ FC ของหนุ่มใต้นะครับผม เฉพาะ คลิปนี้นะครับผม ในเพียง ซองกระปุก340 บาทส่งฟรีถ้าใครสนใจแล้วให้ CF ในใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้หมายเลขธนาคารแล้วก็ให้ทุกคนโอนตังแล้วแคปหลักฐานมาใส่แค่ในใต้ข้อความผมพร้อมที่อยู่ผมจะจัดส่งให้เลยเฉพาะคลิปนี้นะครับผมซองกระปุกนะครับผมหนัก1 กิโล340 บาทนะครับผมหาที่ได้ไม่ได้เลยพี่น้องนะ ส่งฟรีทั่วประเทศไม่ว่าคุณจะอยู่ในป่าในดงในควนในบนย่างในป่าย่างตรงนี้ส่งฟรีหมดยกเว้น บนกลางทะเลนะครับผมไม่ต้องประเด็นนี้ไปไม่ได้นะครับผมโอเครับชมคลิปต่อกับพี่น้องเฮ้ย ทีนี้เราก็มาชิมผัดเปรี้ยวหวานก่อนว่าเป็นพรื้พี่น้องนะ ผัดเปรี้ยวหวานมีแตงมีหอมใหญ่ครับพี่น้องไม่ได้มะ กระเทียมด้วย ได้ เนื้อปลายังเป็นแข็ง สุดยอดเลย เนื้อปลากินได้ต่างกลางเลยครับมันเป็นปลากระป๋องโบราณที่บางอาท่านได้คิดรูดมา ทำด้วยเตาถ่านทำด้วยถ่านใช้เวลา ทั้งวันทั้งคืน ตุ๋นกลางเปื่อย มันหอมหมามันหอมเป็นโบราณเพราะอะไรมันคือโบราณเราทำด้วยเตาถ่านสมัยยุคแต่สมัยพระเจ้าตากสินนั่นไม่นง นี่นานมาแล้วปู่ย่าตายาย ที่ไม่มีไฟฟ้าเขาทำเตาถ่านเพราะมันมีความหอมความอร่อย ของถ่าน อร่อยมาก สุดยอดผัดเปรี้ยวหวานผ่าน ส่วนแกงส้ม แกงส้มหน่อไม้ดองง่ายๆมาเหมือนกันเลยเนื้อปลายังมันแข็งอยู่ นั่น ทำเพราะทำไมผมอาจจะเป็นเก๋เพราะว่าบางคนซื้อไปกองสองกอง กินถ้ากินเปล่าๆไม่ทำเป็นเมนูไม่ก็กินได้ไม่หมาแต่ว่าถ้าทำเป็นเมนูกินได้เยอะหมาเยอะหมาแกงส้มนี่กินได้ สามมือครับผม ร้อยหอมเครื่องแกงส้มเนื้อปลา เนื้อปลาสุดยอด อร่อยเนื้ออย่างนุ่ม หน่อไม้ดองสุดยอดเลยใครที่ใช้แล้วก็ได้แล้วแต่คนชอบ ผักแล้วก็ได้ คือผมทำไม่เรียกว่าเพื่อนบางคนก็ไม่รู้ไว้จำปรือ ดัดแปลงมาทำเป็นเมนู หรือว่าใครที่กินแล่น สามารถกินแล่นแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเขียนซื้อมาแล้วก็มันมีซอสอยู่ ในถุงเลยเอาซอสมาผสมน้ำแล้วก็ราดลงไปเอาไปเวฟก่อนนะเอาไปเวฟก่อนแล้วก็มีคำแนะนำด้วยอยู่ในกล่องมีคำแนะนำพอไปถึงท่าสั่งซื้อแล้วก็อ่านคำแนะนำจากบางงานทันด้วย ว่าเป็นปรือการเก็บเป็นปรือ ก็พบนี้เอามาทำเป็น ยำสมุนไพรทำให้ยำสมุนไพรเพราะมันมีความหอมของสมุนไพรกินแล้วมีรสชาติอาการมันได้อีกแบบได้อีกแนวได้ฟินอีกแนวครับ หอมของใบมะกรูดหอมของตะไคร้หอมของ หอมแล้วก็ บีบรีพริก ใครที่ชอบเปรี้ยว สามารถใส่มะนาวได้สำหรับผมโอเคแล้วเพราะว่าน้ำซอสมันมีรสชาติสามรสเต็ม เปรี้ยวเค็มหวานสามรส เพราะว่า ในเนื้อปลานี้เขาตุ๋นเขามีสมุนเขามีแบบผลไม้ มีหลายอย่างผสมอยู่ในเนื้อปลาเดี๋ยวมาตุ๋นมันครึ่งวันมันจะมีความหอมนะสุดยอดเลยพี่น้อง มีพริกด้วยมีเล่ด้วย มีใบมะกรูดไอ้ยำรุ่นไป นะ ทำง่ายๆครับพี่น้อง เป็นเมนูทำเป็นเมนูง่ายมาก สามารถคนนะ ส่วนคนที่สั่งซื้ออย่าลืมนะครับผมรับชมนะครับผม มีโปรโมชั่นให้กับเพจโคนุ่มไตบางอาสันเจงมาเพราะว่าผมได้เป็น สาขาเสวียนของครัวนุ่มไตบางอาสันสาขาเสวียนนะครับผมโดยครัวนุ่มไตประเทศเสวียน บางอาสันบอกว่าจัดไปเลยให้ครับ FC ครัวนุ่มไต2 กล่อง340 บาทใครสนใจ CF มาเลย CF ในใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็เดี๋ยวมีรหัสของธนาคารที่ผมใจแปะไว้ใต้โพสต์หรือว่าใต้คอมเมนต์สามารถเล่หมายเลขธนาคารชื่อบัญชีของบางอาซัน แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็แคปหน้าจอการโอนเงินมาในใต้แชทผม หรือว่าในใต้ข้อความผม ในข้อความผมเลยว่า โอนตังค์แล้วนะ นี่แล้วก็ส่งที่อยู่ให้ผมมา แล้วผมก็จะส่ง ส่งทั่วไทย ส่งฟรีนะครับผม ส่งฟรีหมดเลยนะครับผม ปกตินะครับผม หนึ่งกล่องนะครับผม ครึ่งกิโลขายอยู่กล่องละ 500 นะครับผม เฉพาะคลิปนี้นะครับผม บังอาซันบอกว่าจัดโปรไปเลย ชุดหนึ่ง สองกล่อง สองกล่องชุดหนึ่งประมาณ 1,000 บาท เฉพาะ FC ครัวหนุ่มใต้พี่น้อง 340 บาท CF เลย ส่งฟรี ตามด้วยชื่อเล่น แล้วก็คำที่ผมบอกไว้นะ ส่งมาในใต้ข้อความ จัดไปเลยพี่น้องเอ้ย อุดหนุนเลยพี่น้อง แล้วซื้อเลย 340 บาท ครึ่ง 1 กิโล คุ้มมาก ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม ยกเว้นต่างประเทศ ต่างประเทศยกเว้น คือเฉพาะผมได้ส่งมาโดยเครื่องบินแบบรวดเร็วมากเลยครับผม วันนี้นะครับผม ชอบอย่าลืมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกับครัวหนุ่มใต้เป็นชาวเด็กพังงาพี่น้องนะ ได้เอาเส้นในประเทศสวีเดนนะ มาอนุรักษ์มาช่วยสนับสนุนของใต้บ้านเราให้โด่งดังทั่วประเทศนะครับผม โดยครัวหนุ่มใต้ประเทศสวีเดน ชาวเด็กพังงา สวัสดีครับผม